นี่ครับวันนี้สมาชิกลงเรือนะ
หลังลงแล้ว
ท่าเรือแหลมฉบังนะ
เรือเราไม่ไม่ไม่เท่ามันสู้มัน
เรือใหญ่ ใช้เรือเล็กดันเรือใหญ่
เอาวิ ไปหลักแก๊สดัน โอ้ไปแค่หลักแก๊สเอาไปแค่นั้นเหรอ ทิ้งหมอแล้วกี่ปี จะได้รู้ก็ไม่ได้ว่ามีอะไรใช่ไหม แหม
มาถึงหมายแล้วนะครับ
ขายหมึกตัวนี่ ติดได้ดีอ่ะ ขายแม่งหมึกตัวไอ้เหี้ย
นี่ครับ ดูโยเทพครับโยเทพ
เว้ยใครแม่งมารับกูไอ้สัตว์วันนี้มารับกูดิ
โยเทียนนะครับอันนี้ทำเองนะครับงาน
โอ๊ตแม่งไอ้เหี้ย
handmade นะครับ
ใครแม่งมารับกูหน่อยว่าวันนี้เนี่ยขายแม่งตัวสามสิบบาท
สนใจนะครับสั่งได้นะครับโยโยเทียนนะครับ
ขายโลนึง
ยังไงมึงตายเนี่ยเหรอ
โอ้มันเป็นเช่นนั้นนี่เอง
นี่นะครับวันนี้มาไต่บาสนะครับ
ฮะ
เห็นว่าหมึกเข้าเดี๋ยวคืนนี้รอดูผลงานนะครับว่า
ดานแพงกว่านี้มันห้าสิบร้อยหนึ่งอ่ะ
ได้เยอะไหม
ตัวนึงอะ
ดาน
มึงอะไรมึงเป็นอะ
ไต่บาสอ้วนอุดมสมบูรณ์ครับตอนนี้
นะ เฮ้ยนั่นรับอยู่ไอ้ไอ้ ไอ้อะไรวะที่มันลงโพสบ่อยๆไอ้
นี่นะครับโยเทียนนะครับ
ไอ้นพดลน่ะ
ของน้าน้าอะไรนะครับ
น้าแซง
น้าแซงนะครับ
น้าแซงแห้งน้าแซงแห้ง
เออไอ้นพดลน่ะไอ้เหี้ยมาลองเทสจำได้แล้ว
ครับ ทำเองนะครับโยเทียนวันนี้มาลอง test นะครับ สน สนใจนะครับสั่งได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้ลิงก์นะครับ
เฮ้ยขายตัวห้าสิบ เป็น เขาขายเป็นตัวเขาถึงอยู่ได้
นี่นะครับอันนี้ก็คือเบ็ดผมนะครับผูกเสร็จแล้ว
ตัวห้าสิบเขาตกได้ร้อยตัวก็สามพัน ก็อยู่ได้ได้จริงสามพัน
ก็รอมืดนะครับ
ก็ว่าอยู่ว่ามันอยู่ได้ไงวะจะตกได้ประมาณแค่คืนคืนหนึ่งห้าโลหกโล
ครับผมกระดองตัวแรกนะครับ ฝีมือผมเอง เมื่อกี้มัดมาดนะครับคลิปไม่ได้ถ่ายนะครับไม่ได้ตั้งโทรศัพท์ นี่ครับกินสามสี ตอนนี้เวลา สองทุ่มยี่สิบนะครับ เราก็ตกหมึกนะครับบนเรือไต่บานนะครับ น้ำตายนะครับวันนี้ลมเบานะครับ นี่นะครับหมึกที่ผมได้นะครับ สองทุ่มนะครับ หมึกสดๆนะครับจากไต่บาสนะครับ
แน่แน่ แน่แน่แน่อ่างท้องเลยแล้วงานสองข้างอ่ะ
นี่นะครับหมึก หมึกมาแล้วนะครับ วันนี้ได้น้อยหน่อยนะครับ หมึกไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่ หมึกสดๆนะครับ จากไตบาสนะครับเรือไตบาส ขออนุญาตปลดหมึกไปนะครับเวลาสี่ทุ่มนะ หมึกไม่ค่อยจับเท่าไหร่ วันนี้ เลยได้ไม่ค่อยเยอะ ชุดแรกเก็บไปแล้วนะครับอันนี้ชุดสอง บรรยากาศการตกหมึกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวพารับชมนะครับ เป็นไงบ้างครับช่วงนี้
เรื่อยๆครับเรื่อยๆ
หมึก ตึงเครียดนะครับ ชั่วโมงละตัวนะครับเลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงให้ อยากจะถ่ายคลิปตอนหมึกจับนะตอนตกแต่ว่า ชั่วโมงละตัวก็ ยากอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายนะครับ คือตอนนี้หมึกมันไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าหนึ่งน้ำมันตายนะครับสองฝนก็ตกหนัก น้ำจืดมันลงเยอะนะครับ หมึกไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ก็ได้เท่าที่เห็นนะครับเดี๋ยวรอติดตามผลงานตอนเช้าเลยแล้วกันนะครับ มาสองเลยครับมาสองเลย ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนนะครับ ไซคืบนะครับไซคืบ ยาวๆนะ